สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มากู้มัน กี่ร่องหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกร่อง วันนี้เราจะมากู้มันหกร่อง เพื่อไปทดสอบราคาว่ามันจะได้จักบาท ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหัวมันของเรา ว้ายหัวมันอีเหลืองน้อยเด้นี่ แปลงนี้ที่แปลงนี้ที่เรา ฉีดระเบิดหัว แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ฉีดแค่ทางใบอย่างเดียว พอได้ไหมทุกคนเอ้ย ตอนนี้เกษตรกรก็ แทกแล้ว อุ้ย อุ้ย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  โอ้ไปแล้ว โอ้ย อันบ่มีหัว <laughs> ป๊าด หัวทำไมมันน่ารักแท้หึ ดู โอ้อุ้ย นี่ก็ใหญ่อยู่ดินี่ โอ้พี่นันพ่อกู้อยู่เด้ล่ะเนาะ มันก็พ่อกู้อยู่เด้ล่ะ อีเหลืองน้อย จักเดือนแล้วฮึเจ็ดเดือนนู่นน่ะ ทุกคนดูพิจารณาเอาเด้อนี่ อีเหลืองน้อยเจ็ดเดือน มันคือไหมนี่นะอือ ดูนี่ อะไรล่ะนี่ มันน่ารักแท้แล้วนี่ มีสองหัว ป๊าดทุกคนดู ทุกคนดู ป๊าดเหลืองน้อยเด้นี่ วายหัวยังใหญ่เด้นี่ นี่ดูทั่ว นี่น่ะ ทำไมขุดยังไงหัวตัดหมดดูเถอะ อีครึ่งหัวจะก็อยู่ไหนดูนี่ อืม โอ้ยครึ่งหัว ดินเหนียวเด้อนี่ ครึ่งหัวอยู่ไหนบ่รู้เดี๋ยวค่อยไป เก็บรายละเอียดที่หลัง นี่หัวยังดีเลย เนาะ หัวดีไหม นู่นอันนี้หัวยังดกดีเจนวะ ดูทุกคนดู ป๊าดอย่างยาวนี่ ดูสิจ๊ะ นี่นะดูอย่างยาวเลย ทำไมทำไมอันนี้มันไม่ตัดล่ะ เลี้ยงดีนี่ พาทุกคนมาดูนี่อีเหลืองหน่อยที่เราใส่ปุ๋ยระเบิดหัวฉีดทางใบอย่างเดียวเนาะค่ะนี่ ผลผลิต นี่ดูโอ้ย หัวอย่างใหญ่เลยเด้อทุกคนเอ้ย อีเหลืองหน่อยเนาะเขาบอกว่ามันหัวดกหัวดีหัวใหญ่นะ แต่ว่าเหมือนมันเปาะๆจักหน่อย มันสงสัยมันเป็นกระพันมันเนาะค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนี่ ก็เลยรีบเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวลองไปเช็คราคาแป้งก่อนว่ามันได้จักบาทจะได้กู้ เนี่ยค่ะ หัวยังดีเลยเด้ทุกคนเอ้ย นี่นี่ทุกคนจำได้ไหมแป้งนี่แหละที่เรารีวิวนี่ ตอนนี้ต้นสูงๆก็สองเมตรไปแล้ว แต่เราจะมาอัปเดตเนาะค่ะว่ามันของเรามันจี ได้แป้งดีไหม แต่หัวยังดีเลยเด้ค่ะนี่ มีแต่หัวบึ้มบึ้ม แต่เงาเขาเงาเขาติดขวัญเนาะ ยีฟันยากหน่อยนึงซะละว่านี่ ทุกคนดูอีเหลืองหน่อยทอนี้นะดู ป๊าดหัวอย่างใหญ่เลยเด้นี่ ฝนตกกันเลยเอาขึ้นก่อน หัวอย่างใหญ่เลยเด้ทุกคนเอ้ยดูทอนี้นะ นี่นะ นี่นะ ป๊าด หัวอย่างใหญ่ พอได้ไหมทุกคนวะ โอ้ย นี่ เบิ่มเทิมเลยนี่ โอ้ ขอให้มันได้จัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอละ ได้หลายไปไหมทุกคนเอ้ยเดี๋ยวรอติดตามเนาะค่ะว่ามันจะได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวจีมา บอกได้จ้า นี่นะดูป่ะ ป๊าดนี่นะเท่าเขียนแล้วว่านี่นะ หัวใหญ่มีตั้งเยอะด้วยนี่ ฝนก็ตกเอ้ยดู อันนี้ที่เราฉีดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปแล้วก็ แล้วก็อะไรฉีดทางใบอย่างเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ด พอได้ไหมทุกคนเอ้ยดูถอนเนี่ยพิจารณาเอาเด้อนี่ บ่ใช่หัวหน่อยๆเด้พี่นันถือหัวนี่ดูนี่ พี่นันถือหัวนี่ดู น่ะดกดีสำแม่น่ะ
ถือดีนะ
เดี๋ยวจะลองเอาไปวัดแป้งดูว่ามันจะได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าไปขายแล้วเดี๋ยวจะมาบอกราคาเด้อทุกคนเอ้ย อันนี้มันมันเชิงจะมีแป้งไหมน่ะเอ้ย
ถ้าเป็นพวงชมพูแป้งบ่ค่อยดีหรอกครับ
อันอันนี้อีเหลืองนะจ๊ะ
บ่เกินสามสิบสี่แล้วมั้ง
เดี๋ยวหลังจากน้าแกฟันมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจิพาไปดูขั้นตอนการวัดแป้งเนาะค่ะ ว่าเขาวัดกันยังไง
ครับ เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดูลุงช่างก่อน มันต้องตรงตรงนั้นเนี่ยจ้ะใช่ไหม
ครับมันเอาน้ำหนักห้าโล
อืม
หลังจากเราได้น้ำหนักห้ากิโลแล้วเนาะค่ะ น้าเขาก็จะเทจากตะกร้าบนที่ชั่งน้ำหนักห้ากิโลลงไปตะกร้าล่างที่อยู่ในน้ำ แล้วเขาก็จิปรับน้ำหนักเป็นศูนย์ แล้วเราก็จิมาดูไอ้ตัวบนเนาะค่ะว่ามันจิได้จักเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่ามันหนักมันก็จิถ่วงไปข้างหลังเนาะค่ะ เราก็ต้องเขยิบเขยิบ มันจิมีตัว ตัวชั่งน้ำหนักด้านหลังเนาะค่ะ มันจิบรรจบกันเป็นเส้นตรงคือ คือเหมือนค่าคงที่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้ามันบรรจบเป็นเส้นตรงก็คือเราจิได้เป็นเปอร์เซ็นต์แป้งมา ตอนนี้ได้มาแล้วค่ะ เป็นสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน สิบแปดเปอร์เซ็นต์มันจิอยู่ที่สองบาทสี่สิบเนาะค่ะ เพราะว่าราคารับซื้อมันจิอยู่ที่สามบาท ตอนนี้ได้มาสองบาทสี่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็จิเป็นเงินหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดยี่สิบสตางค์ค่ะ ตอนนี้เราลองทดสอบแป้ง ทดสอบน้ำหนักของอีเหลืองน้อยโดยการกู้มันหกร่องเนาะค่ะ ทุกคนก็พิจารณาเอาเด้อค่ะว่ามันสมเหตุสมผลไหม แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือสภาพดิน สภาพพันธุ์ของแต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันเนาะค่ะ แต่อันนี้คืออยาก ลองเอามาปลูกเพื่อทดลองว่ามันอยู่ในดินเหนียวมันจะดีไหม เพราะว่าเขาบอกว่าดินทรายอ่ะ มันดี มันหัวใหญ่ แล้วก็ใช้ระยะเวลาปลูกไม่นาน อันนี้ก็ถือว่าสำหรับเราก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ ก็ล่ำลากันไปด้วยการเข้าป่ามันเนาะค่ะ ไปชื่นชมบรรยากาศต้นมันสูงสองเมตร ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินกันเดือนเดียวมันต่างกันเลย